กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกท่านครับวันนี้พบกันเช่นเคยครับกับร้านน้องโบบารมีพระเครื่องนะครับมีพระเครื่องมาแบ่งปันหลากหลายรายการครับพี่นะครับวันนี้นะมาพบกันในยามเช้าๆนะครับผมนี่ ในวัน ศุกร์นะครับพี่นะวันศุกร์สุดสัปดาห์นะครับอีก นะครับ วันเดียวนะพี่เนาะก็ได้หยุดพักผ่อนกันแล้วนะครับผมในฝากช่องทางการติดต่อครับพี่ 0620890157 ครับหรือโทร 0620890157 ครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางครับพี่สนใจรายการไหนติดต่อสอบถามขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะครับผมนี่ เบอร์ขึ้นหน้าจอหรือสแกน QR Code ได้เลยนะครับผม สวัสดีกันในยามเช้าๆนะพี่นะ วันนี้ นะครับในสุขภาพร่างกายนะครับพี่นะดูแลกันด้วยนะครับผมตอนนี้โอ้โหฝุ่นเยอะมากเลยนะครับ ใครไวใครได้นะพี่นะกติกาเราเหมือนเดิมนะครับขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับพี่รายการแรกครับพี่ นะครับรายการแรกครับเป็นพระปิดตา นะครับเป็นพระปิดตาเนี่ยนะครับเป็นเนื้อคุกลักนะพี่นะ นะครับเนี่ยเป็นเนื้อคุกลักแบบโซนกลางอย่างนี้เลยนะครับนะ นี่ หนาๆเลยครับพี่นี่ นะครับ หมายเลขหนึ่งครับพี่หมายเลขหนึ่งเอา400 บาทครับนี่ ไม่ทราบที่นะพี่นะเข่าเป็นบวงๆเงี้ยพี่นะครับพระปิดตา หมายเลขสองครับ หมายเลขสองครับเป็นเหรียญหล่อนะครับนี่เหรียญหล่อโบราณครับพี่ดูเนื้อหานี่ นะครับเป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับนี่หลวงพ่อเพชร นะครับพิมพ์เสียนโล้นนะครับหน้านี่นะครับหลังอุนะครับพี่ นะครับนะนี่ นะครับพิมพ์เสียนโล้นนะครับแล้วก็มีซุ้มเนี่ย นะครับเอา400 บาทครับพี่ หมายเลขสองครับ หมายเลขสามครับ หมายเลขสามเนี่ยจะเป็นลูกอะไรไม่ทราบนะพี่นะเนี่ยแกะเป็นลักษณะเป็นพระปิดตานะพี่นะเนี่ย สามเกอนะพี่ แปลกดีนะ นะครับนี่หมายเลขสามครับ เก่าเลยพี่นะครับเนื้อแบบดำๆนะพี่ เอา400 บาทพี่ นะครับมีเสียงด้วยนะพี่นะเขย่าเนี่ยเอา400 บาทครับพี่นะสายแบบลึกลับนะครับลองดูครับพี่ หมายเลขสามครับ ต่อไปหมายเลขสี่ครับ หมายเลขสี่ครับเป็นเหรียญ นะครับเสมาพระพุทธชินราชนะพี่นะ นี่ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับนี่เหรียญเนื้อทองแดงรมดำครับพี่ เหรียญสวยๆเลยครับพี่นะครับเหรียญนี้ ทองแดงรมดำสวยๆครับพี่นี่ วันนี้พระเหรียญสวยๆเยอะนะพี่นะคอยติดตามชมกันนะครับพี่นะ สำหรับเหรียญนี้ครับขอ700 บาทครับพี่นะขอ700 บาทนะครับนี่เหรียญนะครับพระพุทธชินราชนะครับหมายเลข4ไปกันต่อครับหมายเลข5ครับ หมายเลข5ครับเป็นพระเนื้อดินนะครับเป็นพระสมเด็จนางพญา นะครับพิษณุโลกนะครับพี่ นะครับคราบ นะครับเดิมๆเลยครับพี่คราบกุนี่ คราบดินต่างๆครับ เนื้อหามันๆนะพี่นะเนื้อหาเนี่ยมันๆเลย นะครับ ดูดิพี่ เก่ากึกแล้วพี่นะมาครับหมายเลข5นะครับ หมายเลข5ครับ500 บาทครับพี่หมายเลข5นะครับพระสมเด็จนางพญา ไปครับหมายเลข6ครับ หมายเลข6ครับเป็นพระสมเด็จนะครับนี่เนื้อหาเน่าเลยพี่ นะครับสี ออกเหลืองๆน้ำมันตั้งอิ้วเลยครับพี่ นี่นะครับเม็ดมวลสารครับพี่ดูดิ นะครับ สีค้ำเลยนะพี่นะองค์นี้สวยจัดชัดเจนพี่สวยจัดเก่าถึงยุคเลยนะครับหมายเลข6ครับเอา500 บาทครับ ไปหมายเลข7ครับ หมายเลข7จะมีคราบกุครับพี่นะครับเนี่ยเนาะถ้าน้องดูนี่น่าจะเป็นแบบพิมพ์ปกโพนะ ใช่ไหมพี่หรือว่าเป็นเม็ดแบบคราบกุเดือดขึ้นมานะครับมีคราบกุนะครับหน้าองค์นี้ นี่ครับพี่เนื้อหาครับ หมายเลข7ครับเอา500 บาทครับพี่นี่เป็นพิมพ์ปกโผไหมเนาะ ลองดูนะครับพี่นะใครแม่นพิมพ์ลองดูนะครับ ต่อไปครับหมายเลข8ครับ นะครับนี่เป็นเข่าโค้งนะพี่นะพระนางพญาพิมพ์เข่าโค้งองค์นี้ นะครับดูเม็ดกรวดเม็ดทรายนี่พี่ลอยเลยพี่แล้วดูร่องนี่ นะครับตามร่องตามซอกพี่นะครับเก่าเลย นะครับหมายเลข8เอา500 บาทครับพี่ นะครับเม็ดกรวดเม็ดทรายเต็มเลยนะครับนะ สวยๆเลยพี่ หมายเลข8ครับ ต่อไปหมายเลข9ครับ หมายเลข9ครับเป็นเหรียญเสมานะครับพระอาจารย์วิชาญ ชยธรรมโมนะพี่นะนะครับเหรียญวัดปกยานาวาพระนคร2512ครับพี่ นะครับเหรียญดีปีลึกเลยนะครับพี่นะเหรียญดีปีลึกครับนี่ พระอาจารย์วิชาญ นะครับดูดิ เหรียญเก่าเลยนะพี่นะเนี่ยนะสภาพแบบหิ้งเลย นะครับดูเนี่ยรอยแกะบล็อกต่างๆครับพี่ ปี12ครับพี่ หมายเลข9ครับ700 บาทพี่ ต่อไปหมายเลข10ครับ หมายเลข10ครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับอยู่วัดบางคลานนะครับ องค์นี้พี่ นี่นะครับรอยช่อ องค์นี้มีมือรองนะครับนะมีมือรองนะครับนี่ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับพิมพ์นิยมครับพี่หมายเลข10ครับ <coughs> เอา700 บาทพี่เอา700 บาทครับรายการนี้นะ หมายเลข10ครับ หมายเลข11ครับ หมายเลข11เป็นเหรียญเสมานะครับเป็นเหรียญเสมาพระอาจารย์ขัน นะครับวัดนกกระจาบนะพี่เป็นเหรียญ เนื้อทองแดงกะไหลทองนะครับนี่หนูเมตตานี่พี่ นี่นะครับนะพระอาจารย์ขันครับ วัดนกกระจาบเป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะพี่นะเป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับ เหรียญห่วงเชื่อมเก่าโบราณนะครับนะ700 บาทครับพี่700 บาทครับหมายเลข11หมายเลข12ครับ นี่ นะครับมรคังพิมพ์ใหญ่ครับพี่เนื้อหนึบจัดเลยนี่ นะครับนี่มรคังพิมพ์ใหญ่พี่นะครับนี่ส่องให้ได้ชมเนื้อหาครับนี่ เนื้อหาสวยๆครับพี่นี่ดูเม็ดมวลสารฝังไว้นี่ หมายเลข11ครับพี่องค์นี้สวยเลยครับพี่เนื้อถึงยุคเลยนะครับนะ ส่องไปเนี่ยนะครับหมายเลข12ครับ500 บาทครับ ต่อไปหมายเลข13ครับ หมายเลข13ครับนี่จะมีแบบปิดทองด้วยเนาะพี่นะเนี่ยทาอะไรดำๆไว้เนี่ย นะครับนี่หมายเลข13ครับ500 บาทพี่เนื้อหาเก่านะ ดูนะพี่นะครับส่องไปเนี่ยนะครับมีความมันเลยนะพี่นะของเนื้อเนี่ย ดูดิพี่ น้องไม่ได้ทานอะไรเลยนะพี่นะเนี่ยมันเนื้อมันแบบเงาเงาเงี้ย นี่ครับหมายเลข13ครับเอา500 บาทครับ นี่พี่นะครับเนื้อหาเก่าๆเลยครับพี่ พิมพ์ทรงสวยชัดเจนด้วยนะครับหมายเลข13ครับ ไปกันต่อครับพี่หมายเลข14ครับ หมายเลข14ครับเป็นเหรียญสแตมป์นะครับนี่พระครู สมุทรธรรมสุนทรนะพี่นะถ้าอ่านผิดครับขอประทานอภัยนะครับนะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงครับพี่โอ้โหนี้ สวยจัดนะพี่นะนี่ต้องบอกเลยนะครับเนี่ย เดิมเหมือน นะครับเดิมนี่เพิ่งเคยเห็นเลยพี่นะครับเดิมๆนี่เพิ่งเคยเห็นเลยครับพี่ ดูนี่ ผิวลุงแล้ว นะครับแจ่มแจ่มแจ่มโบ๊ะเลยพี่นะครับเนื้อแจ่มโบ๊ะต้องใช้ภาษาคำนี้เลยพี่ นะครับนี่วัดกาหลงพี่นะครับเป็นเหรียญสแตมป์เลี่ยมกรอบกันน้ำมาดูพี่วิ่งเลย นะครับเหรียญสวยจัดนะพี่นะเหรียญสวยจัดนะครับน้องขอ900 บาทนะพี่นะเหรียญนี้ ขอ900 บาทนะพี่นะโอ้โหเหรียญสวยจัดนะครับหมายเลข14ต่อไปหมายเลข15ครับ หมายเลข15เป็นเหรียญหลวงพ่อพุ่ม นะครับนี่ เหรียญเนื้อทองแดงนะ เหรียญสวยคมครับเป็นเหรียญ โบราณนะพี่นะเป็นเหรียญข้างกระบอกโบราณครับเหรียญห่วงเชื่อมครับพี่ หลวงพ่อพุ่มนะครับ วัดบางโครกนะพี่นะรุ่นแรกครับพี่ สวยๆพี่ขอ700 บาทขอประทานอภัยนะพี่นะ ขอ700 บาทพี่ นี่ครับหลวงพ่อพุ่มครับพี่หมายเลข15นะครับ ต่อไปหมายเลข16ครับ หมายเลข16เป็นพระสมเด็จครับพี่นี่องค์นี้มีคราบไข่บางๆนะครับนะ มีคราบไข่บางๆนะครับเนื้อหามวลสารครับพี่นี่ นะครับ เนื้อหามวลสารครับพี่ออกสี นวลนวลตานะครับนะออกสีนวลนวลตาครับเป็นสีไข่ไข่นะ นะครับด้านหลังนี่มีเม็ดแร่นะครับเม็ดแร่เม็ดมวลสารต่างๆนะขาวๆแดงๆแดงๆนะพี่นะเป็นจุดต่างๆครับพี่นี่500 บาทครับพี่หมายเลข16ครับ ต่อไปหมายเลข17ครับ นี่หมายเลข17ครับพี่นี่มีรอยโดนอะไรไม่รู้นะพี่นะนี่ นะครับหมายเลข17องค์นี้พี่นะครับเนื้อหานี่ น้องไม่ได้คัดนะพี่นะน้องไปมาแล้วนะบ้านเนี่ยนะครับแบ่งกันมาเยอะอยู่นะพี่นะ แบ่งกับเพื่อนมาเยอะอยู่นะครับเราลองดูนะพี่นะบางขุนพรหมมี นะครับวัดระฆังมีนะครับพี่เนื้อหาเว็บสุดๆนะครับผม ลองดูนะครับนี่ดูนี่ หมายเลข17ครับ500 บาท ไปหมายเลข18ครับ หมายเลข18ครับนี่เป็นเหรียญ นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่ออินนะครับวัดโบสถ์นะพี่นะนี่ นะครับนี่เหรียญหลวงพ่ออินวัดโบสถ์นะพี่นะเนื้อหาเนี่ยพี่ยังกับเนื้อเงินเลยพี่ดูดิ นะครับเนี่ยมีคราบดำๆเลยพี่ดูดิ นะครับนะเป็นเหรียญหลวงพ่ออินวัดโบสถ์ครับ เหรียญนี้ครับพี่สวยๆนะ หายากนะครับพี่นะเนี่ย นะครับขอ800 บาทแล้วกันพี่หายากนะ นานๆจะได้เจอนะครับพี่นะหลวงพ่ออินวัดโบสถ์ครับพี่หมายเลข19ครับ ไอ้18นะพี่นะหมายเลข18นะครับพี่นะ นี่ครับผม หมายเลข18นะครับนะ ต่อไปหมายเลข19ครับ หมายเลข19ครับเป็นพระนางพญานะครับนี่ เป็นพระเนื้อดินนะครับพระนางพญาพิษณุโลกพี่องค์นี้ขนาดเล็กนะ ครับเนื้อหานี่ดูพี่นะครับ เนื้อหานี่สุดยอดนะพี่นะเนื้อหาสุดยอดเลยพี่ดูดิ500 บาทครับพี่องค์นี้ครับหมายเลข19ต่อไปหมายเลข20ครับ หมายเลข20ครับนี่เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับวัดเขาบันไดอิฐนะพี่นะเหรียญปี2503ครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงครับพี่ นะครับ เหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับนะ พ่อแดงเหรียญนี้เอา700 บาทครับพี่สวยเดิมเลยนะครับนะหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับเพชรบุรีนะพี่นะหมายเลข20ครับ ต่อไปหมายเลข21ครับ หมายเลข21ครับนี่ สวยๆเลยพี่นะครับหมายเลข21นี่ครับผม พยายามส่งให้ช้าๆนะพี่นะนี่ ให้ได้ชมกันพี่นะครับเนื้อหามวลสารเนี่ยนะครับมันก็จะเหมือนกันนะทุกทั้งองค์กันนะพี่นะทั้งสองโซนเดียวกันนะ นี่ครับพี่หมายเลข21ครับ500 บาทครับ ไปหมายเลข22ครับ หมายเลข22ครับเป็นพระนั่งกีบบัวนะครับหลังยันพระปิดตาครับนี่ นะครับเอา500 บาทครับนี่ นะครับนะเอา500 บาทครับพี่ หลวงปู่บุญมั้งพี่นะเนี่ยหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วครับพี่ลองดูนะครับเอา500 บาทหมายเลข22ครับ ต่อไปหมายเลข23ครับหมายเลข23ครับเป็นเหรียญ ยี่กอหงนะพี่นะนี่ยี่กอหงนะครับ มีโค้ดราหูสองตนเลยนะพี่นะเนี่ยโค้ดราหูเนี่ย เหรียญสวยเลยพี่เนี่ยนะครับเหรียญสวยเลย ลองดูนะพี่นะขอ600 บาทครับพี่เหรียญยี่กอหงครับ600 บาทหมายเลข23ต่อไปหมายเลข24ครับ <coughs> หมายเลข24ครับนี่เป็นพระชัย นะครับเป็นพระชัย นะครับเนื้อ อะไรนะเดี๋ยว จะออกไปทางสำริดแล้วนะพี่นะเนี่ยเท่าที่น้องดูนะครับ จะออกไปทางสำริดแล้วพี่นะครับนี่ เป็นพระชัย นะครับในก้นเนี่ยมีอุด ชนโลงนะพี่นะก้นเนี่ยมีอุดชนโลงนะครับเนี่ยเนื้อสำริด นะครับองค์นี้ขอ600 บาทครับพี่พระชัยนะ เนี่ย นะครับ รูปทรงนี่จะเหมือนหลวงปู่เอี่ยมเลยนะพี่นะเนี่ยรูปทรงหลวงปู่เอี่ยมเลยพี่นะครับมีอุชนโลงใต้ฐานนะพี่นะ นี่ นะครับขอ600 บาทครับพี่นะครับพร้อมตลับนี้นะพี่อ่ะ นะครับหมายเลข24ครับพี่แบ่งปันกันไป ต่อไปหมายเลข25ครับ หมายเลข25ครับเป็นเหรียญเป็นรูปหล่อ นะครับรูปหล่อนะครับเนี่ยรูปเหมือนนะหลวงพ่อโม นะครับนี่อุดนะครับ ผงนะพุทธคุณนะพี่นะนี่หลวงพ่อโมครับพี่เกจิทาง ชัยนาทนะพี่นะเกจิทางชัยนาทนะครับนี่ นะครับสวยเดิมเลยพี่สวยเดิมเลยนะครับนี่สำหรับ รูปเหมือนหลวงพ่อโมนะครับนี่เอา600 บาทครับรูปเหมือนหลวงพ่อโมนะครับวัน หมายเลข25ครับ ต่อไปหมายเลข26ครับ หมายเลข26ครับนี่เป็น รูปหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานนะพิมพ์ขี้ตานะพี่ นี่ดูรอยตะเข็บนะพี่นะ ประกบบล็อกครับพี่ นะครับผมนี่ ตามซอกตามร่องครับพี่นะครับเป็นคราบดำอมน้ำตาลนะครับนะ องค์นี้เป็นสามชายนะพี่นะเป็นพิมพ์ขี้ตาสามชาย นะครับนี่รอยยุบต่างๆนะครับรอยตกแต่งตะไบพี่ นี่นะครับนะ600 บาทครับพี่หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ พิงขี้ตาสามชายนะพี่นะนี่มีแร่เลยนะพี่นะมีเม็ดแร่เลยนะบริเวณศีรษะนะครับหลวงพ่อ600 บาทพี่หมายเลข27หมายเลข26พี่นะครับหมายเลข26ครับ ต่อไปหมายเลข27ครับนี่ นะครับโอ้โหองค์นี้แตกลายงาสวยจัดนะพี่นะสวยจัดเลย นะครับแตกลายงาสวยๆเลยพี่นะครับดูดิ ดูเนื้อหานะครับพี่ หมายเลข27ครับ นะครับนะองค์นี้เนื้อหาบึกบักเลยพี่ <coughs> นะครับเนื้อหาแบบตับตับบึกบักมากนะครับนะ หมายเลข27ครับ500 บาท หมายเลข28ครับ หมายเลข28ครับนี่ ด้านหลังย่นๆอย่างนี้เลยนะพี่นะนี่ดูเม็ดมวลสารนะพี่นะครับ นะครับในองค์นี้มีเส้นรองนั่งนะพี่นะนี่มีเส้นรองนั่งนะครับนี่ คมๆเลยพี่ไม่สังเกตไม่เห็นนะเนี่ย <coughs> นะครับไม่สังเกตไม่เห็นนะดีนะเมื่อกี้น้อง ส่องแบบนี่แต่เอียงๆนี้เห็นเลยพี่ นะครับนะ500 บาทครับพี่ หมายเลข28ครับ ต่อไปหมายเลข29ครับ นะครับนี่รายการพระสมเด็จครับจะเป็นองค์สุดท้ายครับพี่วันนี้ครับนี่หมายเลข29ครับ นะครับเศษไม้รากไม้ต่างๆพี่ นะครับเนื้อหาเก้าถึงยุคนะครับเนื้อหานุ่มๆเลยนะครับนะ ครับสำหรับองค์นี้นะพี่นะนี่น้องกำลังส่องด้วยตาแล้ว นะครับนี่มีริ้วจีวรนะพี่นะครับมีริ้วจีวรติด หมายเลข29ครับพี่500 บาทครับ <coughs> ต่อไปหมายเลข30พี่นะครับนี่หมายเลข30ครับ เป็นพระสมเด็จนางพญาครับพี่องค์นี้ดูเม็ดกรวดเม็ดทรายนะบริเวณใบหน้าเลยนะครับพี่นี่ นะครับนี่สังกติชัดๆเลยพี่นะนี่รอยตอกตัดครับ เนื้อมีความเก่าความมันนะพี่นะเนื้อมีความเก่าความมันเลย นะครับผ่านการสัมผัสมาบ้างอะไรบ้างนะพี่นะเนี่ยก็จะมีความมัน นะครับ หมายเลข30ครับ500 บาท ต่อไปจะเป็นชุด limited ครับ5องค์สุดท้ายนะพี่นะชุด limited เลย นะครับผมนี่เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยนะพี่นะหมายเลข31ครับ นี่หมายเลข31ครับพี่เป็น เหรียญที่ระลึกนะครับหลวงพ่อวัดไร่ขิงพี่ สวยเดิมเลยพี่องค์นี้ นี่ นะครับนะเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิงพี่ นี่กะไหลบางๆครับพี่นี่ โหเหรียญเรียบร้อยครับนี่หลวงพ่อวัดไร่ขิงครับพี่นานๆจะได้เจอนะ นานๆจะได้เจอครับพี่นี่ขอ700 บาทพี่ก็ไหลเดิมๆเลยนะ ครับนี่ก็ไหลเดิมๆบางๆยังมีติดนะครับนี่ไม่ช้ำมากนะพระไม่ช้ำมากครับพี่ ขอ700 บาทพี่หมายเลข31ครับ ต่อไปหมายเลข32ครับนี่นะครับนี่หมายเลข32ครับเป็นเหรียญข้าวหลามตัด นะครับนี่กรมหลวงชุมพรนะครับเขตอุดมศักดิ์นะครับนี่ นะครับกะไหลเงินนะพี่นะเนี่ย ที่ระลึกสมทบทุนมูลนิธิวัดเสด็จในกรมปากน้ำนะครับวันที่9 พฤษภาคม 2512นะพี่นะชุมพรครับพี่ นะครับเหรียญสวยคมจัดพี่ดูนี่ นี่นะครับ เส้นขนแมววิ่งเพียบนะพี่นะหลังเหรียญนี่นะครับนะ สวยวิบวับครับพี่สวยวิบวับนะชุด limited และชุดหลังนะครับนี่ นายไม้อีกบ้านใหม่นะเป็นเจ้าใหม่นะพี่องค์นี้แบบ จะเป็นพระเหรียญแบบสวยๆนะพี่นะครับแบ่งมานี่พอได้อะพี่นะครับพอได้นะ ครับขอ800 บาทพี่นะครับนี่เหรียญ นะครับนี่ กรมหลวงชุมพรนะพี่เขตอุดมศักดิ์นะปี12นะครับนี่เอานะครับนะ เส้นสายคมกริบนะครับเหรียญข้าวหลามตัดพี่ลองดูนะครับ ต่อไปหมายเลข33ครับพี่นี่ ผิวไฟวิบเลยนี่นะครับนี่หมายเลข33ครับเหรียญกองพันลำปางพี่นะครับหลวงพ่อเกษมเขมโกปี17เนื้อไฟวุบเลย นะครับและสวยคมเดิมด้วยนะพี่นะสวยคมเดิมด้วยนี่ กระแสเหรียญนี่พี่ดูกระแสเหรียญนี่ นะครับนี่ให้พี่ๆได้ชมนะน้องแบบไม่ได้แบบราคาคุยนะพี่นะดูดิ เนี่ยสวยจริงนะครับพี่นะใครได้เหรียญนี้นี่ถือว่าคุ้มนะพี่นะ น้องเอาของสวยๆมาแบ่งปันครับพี่หมายเลขนะครับ33นะพี่นะขอ900 บาทพี่ หมายเลข33ขอ900 บาทนะครับหลวงพ่อเกษมนะครับเหรียญกองพันนะพี่นะ สวยจริงนะครับพี่สวยจริงเลยเนี่ย ครับต้องมีเฮียชอบแน่เลยนะพี่นะเนี่ยเฮียเขาหาอยู่นะพี่นะแต่น้องยังไม่ได้ส่งนะพี่นะ เนี่ยเอามาให้ชมกันพี่ใครไวใครได้แล้วกันนะครับนะลองดูครับหมายเลข33ครับ900 บาท ไปหมายเลข34ครับพี่นี่ หมายเลข34ครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานพิมพ์นิยมพี่ องค์นี้คราบดินเดิมเลย นะครับตรงองค์นี้มีพิเศษนะพี่นะมีพิเศษนี่เม็ดแร่นี่เพียบนะครับดูนี่ นะครับนี่ที่เขาเรียกกันเม็ดแร่นะครับฝั่งในเนื้อนี่เพียบเลยพี่ดูนี่ใบหน้าก็มีนะ นะครับนะ องค์นี้สวยจัดสวยจี๊ดพี่สวยจัดสวยจี๊ดนะครับนะ สำหรับองค์นี้ครับพี่ขอ700 บาทพี่ขอ700 บาทแบ่งปันกันนะไปนะครับ ใครเอาไปต่อไปมีกำไรนะพี่นะกลับมาอุดหนุนน้องด้วยนะครับร้านน้องโบบารมีพระเครื่องนะครับพี่นะพี่ๆหลายท่านนะที่เคยได้คุยนะครับพี่จะรู้นะ ความใจดีนะครับนี่ความเมตตานะของน้องโบนะครับพี่ เฮียบางทีก็เมตตานะ นะครับนี่หมายเลข34ครับพี่นะครับนี่ลองดู รายการสุดท้ายวันนี้ครับพี่นี่ นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อทองมาพี่เหรียญเนื้อเงินเลยนะน้องมองเนื้อเงินเลยครับเหรียญนี้ นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อทองมาถาวโลพี่นะครับนี่วัดสว่างทาสี101 2518ครับพี่เหรียญสวยจัดพี่ดูดิ นะครับนะน้องมองเป็นเนื้อเงินเลยนะพี่นะแล้วดูตลับมานี่ยกซุ้มนี่ ดูดิพี่นะครับสวยจัดจริงๆนะครับในโค้ดนี่ หลวงพ่อทองมานะครับชื่อท่านดีนะครับพี่หมายเลข35ครับนี่น้องขอ900 บาทละกันพี่ นะครับแบ่งปันไป นะครับเนี่ยคราบดำๆเนี่ยมองไปมีคราบเงาๆดำๆเนี่ยเหมือน เนื้อเงินนะน้องว่าเป็นเนื้อเงินเลยนะพี่นะ เนี่ยขอ900 บาทละกันแบ่งปันกันไปพี่นะครับเนี่ยใครไปต่อนะครับเอาไปมีกำไรนะ กลับมาอุดหนุนน้องด้วย นะครับนะวันนี้35รายการครับพี่ติดต่อนะครับสอบถามได้นะพี่นะชอบรายการไหนนะครับนี่ถูกใจรายการไหนติดต่อสอบถามมาได้ครับพี่ 0620890157 ครับ Line ID 0620890157 ครับหรือสแกน QR Code ได้นะครับผมนี่ ตามนี้เลย นะครับพี่วันนี้ผิดพลาดประการใดครับขอประทานอภัยไว้ด้วยนะครับผม พบเจอกันใหม่ EP หน้านะครับสวัสดีครับ